แทงดากน้องอ๋อพี่งามแทงดากแล้วโอ้ยอย่าจับดากหนูสิ เอาเอา
ถ้าเป็นคนนี่โอ้เจ็บคักนะแข็ง
อืม เออเหอเออเหอขาชี้ฟ้าอ่าเป็นไงล่ะแม่ action หล่อปะล่ะ เออเหอ
โอ้โห
งามตาก็แย่งซีน แย่งซีนคนหล่อ อืมนอนก่อนโอ้โหถูกขาหลังพี่งาม <laughs> เจอลูกหลง
ถูกตาละ
เจอลูกหลงแล้วเออเอออะเหยียบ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  อ้าวเอาพี่งามลุกแล้วหนูพี่งามลุกแล้วนั่นไปเล่นกับพี่งามก่อนเร็ว โอ้ยพี่งามงอนแล้วละพี่งามงอนแล้ว
นู่นน่ะนู่นน่ะไปหาพี่ไป
พี่งามงอนแล้วไปเล่นกับพี่งามก่อนเร็วๆไม่เอาไม่เอาแม่ไม่เล่นด้วยไปเล่นกับพี่งามก่อน
โอ้
พี่งามเรียกแล้วนะ เออ เออค่ะยังอยากเล่นกับคนอยู่
อ๋อเหมือน
พี่งามงอนแล้วละ
โอ้
เออ
โอ้
เออ อุ้ยอุ้ยดูพี่งาม action แล้วนั่นพี่งาม action แล้วเร็วเร็ว action รอรอแล้ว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 
ไปเราไปหาพี่ไปเร็ว
โอ้
ไปหาพี่ไป
ไม่รู้เลยงามตาไม่รู้งานเลยเนาะพี่งามเนาะ
โอ้ย
อ่านี่ก็มักให้คนโยก เออเอาเลยเอาเลยแล้วพี่งามโยนดินมาแล้วอย่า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 นะอย่านะอย่านะ
ไม่เอาลูก
อย่านะอย่านะ
เดี๋ยวเตรียมเตรียมมาเนี่ยตัวลูกตัวลูกเนี่ยจิบตัว ตัวลูกจิบตัว จิบรอก
เอาดึงขาดึงขาอ้วนบอกแล้วบอกแล้วบอกแล้วให้อยู่กับเขาให้เล่นกับเขาไม่ฟัง
ไอ้เหี้ย
เออยกขาชี้แล้วเออ
โอ้
เออเอออ้วนบอกพี่งามเล่นอะไรของพี่เนี่ย โอ้งอนแล้วค่ะน้องเล่นกับพี่ ไม่เล่นกับหนูบ่ เออเออ ดากสีฟ้าเลย โอ้ยตัวป่วนเอางามตาก็ถาม อ่าบุญรอดบุญรอดทำอะไร บุญรอดปวดฉี่ เออเออบุญรอดฉี่อะนุ เออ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 ดูพี่งามสิ เออนั่งลงนั่งลงพี่งามนั่งลงลูก นั่งลงนั่งลง เออนั่งลง เออเออเอออะไรของเธออะไรของเธอ
อืมเขาบอกว่าแม่แม่สวยอะนะ
โอ้ถ้าเขาอ้วนตอนช่วงเขาอ้วนอะ ผิวเขาสวยมาก แต่นี่เขาไม่สบายก็
กี่ปีนะพี่ที่เขาผสมได้อะสิบสองก็ผสมได้อยู่
แต่ด้วยมากก็ต้องให้ถึงสิบสองขึ้นไปแหละสิบห้ากำลังดี
อืม
<laughs> เล่นแรงอะเราอะ
Play ว่า play power นะ
เออเออพี่งามเรียกแล้วลูก
โอ้โอ้โอ้
ไปไป ไปเออพี่เรียกแล้ว
พี่ก็ห่วงน้อง
เออ พี่ก็ห่วงน้องก็จังเลย ดูค่ะดูว่าดึงดึงน้องไม่ให้น้องไป เอองอนแล้วค่ะโอ้โหดากสีฟ้าแล้ว ดากชี้ฟ้าเย้ยฟ้าท้าดินค่ะโอ้โหโอ้โห โอ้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  โอ้ระวังโดนขาหลังนะ